สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A The Hobby นะครับผมที่จะเอาโมเดล figure เก่าๆการ์ตูนเก่าๆแล้วก็ของสะสมเก่าๆมาให้ดูกันนะครับ อย่างตัวนี้เลยครับเป็นของสะสมเก่าๆจากเรื่อง Psychic Hero นะครับเป็นการ์ตูน ไทยร่วมทุนกับเกาหลีนะครับผม ที่ทำร่วมกันเคยฉายในช่อง 3 นะครับ ตัวนี้มาจากซีซั่น1นะครับ แล้วก็ที่ผมรู้มานะครับมีซีซั่น2ด้วยนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับความพิเศษก็คือ เป็นของพรีเมียมมาจาก seven นะครับ โดยการซื้อ ของผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับข้อมูลผมยังไม่แน่นพอ อาจจะต้องซื้อ Slurpee นะครับ กับ Smoky Bite นะครับผม แล้วก็แลกซื้อ19 บาทนะครับ ก็เป็นชุดพวกนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมจำไม่ได้จริงๆนะครับมันนานแล้ว ซึ่งโชคดีมากเลยครับ ตอนที่ผมย้ายบ้านมานะครับ ผมหาโมเดลพวกนี้เจอพอดีแล้วประจวบเหมาะที่ว่าที่ผมไป search ใน YouTube มานะครับ ยังไม่ค่อยมีใครรีวิวนะครับ ก็วันนี้ผมเลยลองเอามารีวิวให้ฟังกันดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับและผมก็มีชุดที่ ยังไม่ได้แกะด้วยครับ นี่นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายดูชัดๆนะครับอันนี้จะเป็นชุดของตัวนี้เลยครับ Red Dragon นะครับ เป็นคู่หูของโมโม่นะครับเป็น ตัวผู้ช่วยนะครับ เป็นมังกรไฟนะครับผม ยังไม่ได้แกะเลยครับ แล้วความพิเศษของตัวนี้แต่ละตัวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผม มาอธิบายแบบชัดๆกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับอยู่ในช่วงของ Nai A The Hobby นะครับเป็นช่วงรีวิวตัวละคร ของ Psychic Hero นะครับที่ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับในข้างต้นนี้ครับผม ตัวนี้นะครับตัวแรกเลยครับเป็น โมโมะครับผมเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ นี่ครับจะมีอยู่ที่ฐานนะครับ แสงอาจจะไม่พอนะครับผม เขียนว่าโมโมะนะครับตัวนี้นะครับ มีพลังในการปล่อยไฟนะครับ เวลาที่ จะปล่อยไฟนะครับ ผมตรงนี้ครับจากสีน้ำเงินนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะใช้ไฟในการต่อสู้นะครับผม ตรงหัวนี่นะครับก็จะเขียนว่า Broadcast Thailand นะครับผม Broadcast Thai Television นะครับผม เป็น หน่วยงานจากทางช่อง 3 นะครับที่เอาเรื่องนี้มาฉายนะครับผม แล้วก็จุดขยับนะครับ ก็อยู่ที่แขนนี่แหละครับ1จุดเท่านั้นเองครับผม ซึ่งเล็กมากเลยครับผม แล้วก็เก็บสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่รู้ครับสมัยก่อน ของพรีเมียมของ seven ก็จะระบายสีไว้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเอา สีมา ระบายแก้นะครับผม ผ่านไปแล้ว1ตัวนะครับผม ตัวที่2ครับคือตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้นะครับจะชื่อว่ายูนินะครับผมตัวนี้เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้พลังสายน้ำนะครับผม ใช้ในการต่อสู้นะครับแล้วก็ใช้เป็นเกราะกำบัง เอาไปช่วยเพื่อนๆนะครับผม แต่ว่าผอมไปหน่อยนะครับ แขน จะเป็นจุดเดียวที่ขยับได้เหมือนกันกับตัวโมโมะนะครับผมเนี่ยครับ เก็บสีก็เหมือนกันเลยครับ เก็บยัง ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผม ตัวที่2นะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้แหละครับ ชื่อว่าไทยนะครับผม อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ของคนไทยนะครับผม ดูได้จากเครื่องแต่งกายนะครับจะเป็นชุดนักรบสมัยโบราณนะครับผม แต่ ตรงสีผมนี่ แหม ระบาย ไม่ค่อยครอบคลุมเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีโล่นะครับแล้วก็จะมีดาบ จุดขยับนะครับก็ ตรงแขนนี่เลยครับผมแขนเดียวเหมือนกัน แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะใช้พลังธรรมชาตินะครับในการต่อสู้นะครับ ก็คือจะใช้พลังต้นไม้นะครับแล้วก็สามารถ เรียกสัตว์มาเป็นบริวารในการต่อสู้ได้เหมือนกันครับผม โอเคครับตัวที่3ผ่านไปนะครับ ตัวที่4นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำตัวที่เป็นคนก่อนนะครับ ตัวที่4นะครับจะชื่อบาซูก้านะครับผม ตอนแรกผมมองผิวเผินนะครับผมนึกว่าใจแอนจากเรื่องโดเรมอนนะครับ มันคล้ายกันมากเลยครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ มีความพิเศษนะครับในกลุ่ม ชื่อว่าบาซูก้าก็จริงแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธบาซูก้านะครับผม ดันใช้อาวุธแบบค้อนนะครับ และเหมือนทอเลยครับเป็นค้อนสายฟ้านะครับ เอามาต่อสู้กับปีศาจนะครับผม โอเคครับ จุดขยับนะครับก็จะเป็น2จุดนะครับตรงแขน1ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ แค่นี้เองครับผม เรื่องสีก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านกาลเวลามาประมาณหนึ่งแล้วทำให้ดูเก่าไปนิดนึงนะครับนี่ผมทำความสะอาดแล้วนะครับ เพราะผมเพิ่งหาเจอตอนที่กำลังย้ายบ้านอยู่พอดีครับผมอันนี้ตัวที่4นะครับ ตัวที่5นะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้จะชื่อว่าปาเตลูนะครับ เป็นเป็ดนะครับผม คือจริงๆร่างนี้ต้องเรียกว่าไฮเปอร์ปาเตลูนะครับ เป็นร่างที่แปลงร่างแล้วเพราะในเรื่องเนี่ยเป็ดจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ก่อนแปลงร่าง แล้วก็ในทุกตัวที่ผมเก็บมานะครับตัวนี้เก็บสีได้เนียนที่สุดละ เจ้าไฮเปอร์ปาเตลูตัวนี้นะครับผม แล้วก็ จุดหมุนนะครับเขาจะมี2จุดนะครับแขนทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับผม เจ้าไฮเปอร์ปาติลุตัวนี้นะครับผม เวลาต่อสู้นะครับก็จะใช้พลังกายนะครับ แล้วก็มี missile ในการต่อสู้ด้วยครับผม โอเคครับ ตัวที่5ผ่านไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ตามชื่อเลยครับผม ชื่อว่าเลดากอนนะครับผม หรือว่ามังกรแดงไง ตัวนี้นะครับ จะเป็นคู่หูของโมโมะนะครับผม แบบ หน้าแบบ ออกจีนมากเลยครับ <laughs> มังกรจีนนะครับผม จุดขยับนะครับก็เป็นแขนเล็กๆทั้งสองข้างนะครับผมในเรื่องนะครับจะเป็นคู่หูของโมโมะนะครับจะใช้มังกรไฟ ในการต่อสู้นะครับ พ่นไฟได้นั่นเองครับผม อันนี้ครบทั้ง6ตัวแล้วนะครับผมที่มารีวิวแล้วก็มีตัวที่ผมยังไม่ได้แกะด้วยนะครับก็คือหนึ่งในตัวนี้แหละครับ นี่เลยครับ ก็คือเรดากอนนั่นเองครับ ยังอยู่ในถุงอยู่เลยครับ สีสดใหม่ นะครับผมพร้อมฐาน จะเขียนว่าเรดากอนนะครับ นี่จะมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับผม เป็นมีนา 2553 นะครับแล้วก็เป็น ผลิตมาจากทางประเทศจีนนะครับ ครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผม ครับผมอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิป Nai A นะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิป เอาไว้ได้เลยครับผมว่ามีอะไรเป็นยังไงมั่งนะครับ อันนี้บางอย่างผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ผมก็เล่าตามที่เคย ซื้อมานะครับ ยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์หน่อยครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A The Hobby นะครับผม ครับผมก็ถือว่าเป็น คลิปรำลึกความหลังสำหรับบางคนนะครับ อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ ได้เข้าใจถึง การเก็บสะสมโมเดลจาก seven เท่าไหร่นะครับผม ครับผมยังไงวันนี้ Nai A นะครับไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม